วันนี้เดี๋ยวมาแนะนำตัวเครื่องตัดหินอ่อนนะครับ ตัดปูนตัดหินอ่อนเป็นรุ่นของ KYOCERA รุ่น C1250 นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องก็จะมีเป็นประแจสำหรับถอดเปลี่ยนใบ แล้วก็เป็นชุดวาล์ว ชุดหล่อน้ำนะครับสายยางสำหรับหล่อน้ำระบายความร้อนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ เราจะมาลองใส่ใบดูนะครับ อันนี้ใบที่ใส่จะใส่เป็นใบขนาด 4 นิ้วนะฮะ น็อตตัวนี้เนี่ย ต้องจำเลยว่ามันจะเป็นน็อตเกลียวซ้ายเราหมุนทางขวาคือการคลายออก นะครับ เพราะว่าน็อตตัวนี้จะต้องย้อนกับทิศทางการหมุนของตัว เครื่องจะวิ่งหมุนไปทางด้านนี้คือน็อตก็ต้องเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดการคลายของน็อตได้ การใส่ใบก็คือ เราก็เอา ใบนี้ ใส่แล้วก็ ประกับนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมทางด้านนี้นะครับ และเวลาใส่น็อตเข้าก็หมุนไปทางซ้าย พอเสร็จแล้วก็คือประแจตัวนี้ จะจับที่ฝาประกับเลยนะครับ ล็อกที่ฝาประกับ พอจับปุ๊บแล้วก็ตัวที่เป็นหกเหลี่ยมเนี่ยก็หมุนที่น็อต นะครับ ข้อดีของรุ่นนี้นะครับ คือเรื่องของกำลังวัตต์เนี่ย 1,400 วัตต์ มีความแรงสูง แล้วก็การระบายความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างดี และชุด สายยางที่ต่อ ระบายความร้อนที่ใบนะฮะน้ำที่จะฉีดจากใบเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ถ้าสังเกตดูคือเขี้ยวตัวนี้มันจะมี2เขี้ยว ก็คือหมายความว่ามันจะระบายความร้อนฉีดน้ำเข้าทั้ง ทางหน้าใบและหลังใบนะฮะเดี๋ยวเราจะลองประกอบให้ดู ส่วนตัวนี้ ทำหน้าที่เป็นเหมือนวาล์วนะครับ คอยเปิดปิดน้ำ การประกอบชุดนี้ก็คือ ตัว ข้อต่อนี้เข้าเพื่อรับน้ำนะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็น ตัวเขี้ยว ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะไปยึดเข้ากับ ตัวเครื่อง โดยจะมีน็อตตัวเล็กๆแถมไปด้วย ยึดเข้าที่ตำแหน่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองยึดดูนะครับ ขั้นตอนก็คือ ดึงฝาตัวนี้ขึ้นมา นั่นนะครับพอประกอบไปแล้วเนี่ยถ้าสังเกตดูเนี่ย ตัวเขี้ยว ตัวใบเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางของสองเขี้ยวตัวนี้นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าน้ำที่ถูกปล่อยไปเนี่ย จะฉีดระบายความร้อนทั้ง หน้าใบและหลังใบนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยทุกยี่ห้อจะฉีดระบายความร้อนแค่ด้านหน้าด้านเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยใบเนี่ยจะร้อนทั้งใบด้านหลังก็จะมีความร้อนสูงแล้วก็ ความร้อนเนี่ยมันก็จะถูกถ่ายทอดไปที่ตัวเครื่องแต่พอเป็นตัวนี้เนี่ยเราฉีดระบายความร้อนทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยก็จะลดเรื่องความร้อน อันเกิดจาก การใช้งานเวลาตัดปูนเนี่ยใบที่เป็นใบเพชรเวลาตัดปูนนานๆเนี่ยความร้อนจะค่อนข้างสูงนะครับ และตรงช่วงสวิตช์เนี่ย ช่วงสวิตช์เขาก็จะมียางหุ้มนะครับในตรงนี้เป็นยางหุ้มหมดเลย เพราะว่าเครื่องที่ทำงานเกี่ยวกับมีการหล่อด้วยน้ำเนี่ยตัวนี้เขาก็จะ safety ไม่ให้น้ำเข้าไปในระบบไฟฟ้าของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้สเปคเครื่องอยู่ที่ 1,400 วัตต์ ความเร็วรอบอยู่ที่ 13,800 รอบต่อนาที จับใบตัวนี้เนี่ยสามารถจับใบได้ ถึง 5 นิ้วนะครับ125 มิล นะครับสมมติว่าใบทั่วไปเนี่ยเราก็ใส่ใบ4นิ้วแต่ว่าถ้าจำเป็นต้องใช้ใบที่มีขนาด5นิ้วเราก็สามารถนำมาใช้ได้เพราะว่าสเปคของมันเนี่ยสามารถจับได้ถึง125 มิลคือ5นิ้วเพราะกาดแต่จะค่อนข้างกว้างนะครับ ฐานลักษณะค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ สามารถปรับองศาได้เวลาเราต้องการตัดแนวเฉียงปรับได้ถึง45องศานะครับ ใช้ประแจตัวเดียวกัน ตัวนี้นะครับคลายแล้วก็สามารถปรับได้นะฮะ เวลาตัดเราก็สามารถตัดแนวได้ถึง45องศานะครับ ส่วนความลึกตื้นว่าจะตัดลึกจะตัดตื้นแค่ไหนเนี่ยเราก็ปรับที่ตัวนี้นะครับ ต้องการให้ใบลงลึกหรือใบ ลงตื้นเนี่ยเราปรับที่ตัวนี้ได้เลย นะครับ ปรับขึ้นลง สามารถกินเนื้อได้ถึง39มิลลิเมตรนะครับก็คือปรับลงไปสูงสุดสามารถตัดได้ที่39มิลลิเมตร โอเค ครบไหม